ข้อพระคัมภีร์ประจำวันพระธรรมเลวีนิติบทที่ 9 ข้อที่ 6 ได้กล่าวว่า โมเสสกล่าวว่า นี่เป็นสิ่งซึ่งพระยาเวห์ทรงบัญชาให้ท่านทั้งหลายทำ และพระรัศมีของพระยาเวห์จะปรากฏแก่ท่านทั้งหลาย
สวัสดีค่ะพี่น้องคะเช้าที่2นะคะที่อยู่ด้วยกันกับอาจารย์ฝ้ายนะคะซึ่งยังอยู่ในหัวข้อหลักก็คืออาณาจักรปุโรหิตในหัวข้อที่บอกว่าการเปิดเผยถึงพระสิริของพระเจ้าซึ่งอยู่ในพระธรรมเลวีนิติบทที่9นะคะข้อที่1ถึงข้อที่24พี่น้องคะเมื่ออาโรนนะคะและก็บุตรนะคะได้เชื่อฟังคำสั่งต่างๆของโมเสสที่พระเจ้าทรงบัญชาไว้นะคะพวกเขาก็เตรียมตัวนะคะที่จะเข้ารับการสถาปนาในการเป็นปุโรหิตก็คือการที่ต้องอยู่ในพระพลาเป็นเวลา7วันนะคะดังนั้นเมื่ออาทิตย์นั้นผ่านไปนะคะเขาไม่ว่าจะเป็นอาโรนและบุตรชายของเขานะคะก็พร้อมที่จะต้องเริ่มปฏิบัติรับใช้พระเจ้าที่แท่นบูชานั่นเองซึ่งในข้อที่1ถึงข้อที่21นะคะก็เป็นการถวายเครื่องบูชาที่แท่นบูชาของพระเจ้าอาโรนและก็บุตรนะคะจำเป็นจะต้องถวายลูกวัวตัวหนึ่งที่จะเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปนั่นเองแล้วก็แกะตัวผู้นะคะเพื่อเป็นเครื่องเผาบูชาจากนั้นนะคะพวกเขาจะต้องถวายเครื่องเผาบูชาที่แท่นนะคะทุกเวลานะคะตั้งแต่เช้าแล้วก็เวลาเย็นสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นการแสดงให้เห็นว่าเขาจะต้องเริ่มต้นในแต่ละวันด้วยการถวายตัวอย่างสิ้นเชิงต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกวันนะคะเนื่องจากว่าปุโรหิตนะคะอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ดีรอบคอบนะคะพวกเขาจะต้องถวายเครื่องบูชาสำหรับตัวของเขาเองก่อนนะคะก่อนที่จะถวายเครื่องบูชาสำหรับประชาชนได้ในข้อที่6โมเสสกล่าวว่าเมื่อเสร็จสิ้นพิธีนะคะพระสิริขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะปรากฏหลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีนั่นเองเมื่ออาโรนนะคะได้ถวายเครื่องบูชาเหล่านี้เสร็จตัวเขาเองแล้วก็รวมถึงบุตรของเขาประชาชนทั้งหมดก็ได้รับการอภัยโทษบาปทั้งหมดที่ได้กระทำนะคะนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นการถวายตัวอย่างสิ้นเชิงต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าและเป็นการสามัคคีธรรมกับพระองค์นั่นเองลำดับของการถวายเครื่องบูชานะคะจึงมีความสำคัญก็คือเราต้องจัดการกับความบาปของเราก่อนนะคะก่อนที่เราจะต้องถวายตัวของเราทั้งสิ้นแด่พระเจ้าหลังจากถวายเครื่องบูชาที่แท่นเสร็จแล้วนะคะไฟของพระเจ้าก็ไหม้เผาบูชาทำให้ประชาชนมีความมั่นใจนะคะพี่น้องมั่นใจว่าพระเจ้าทรงอยู่ท่ามกลางพวกเขาดังนั้นพี่น้องคะพระสิริของพระเจ้ามายังโลกใบนี้นะคะเมื่อองค์พระเยซูคริสต์เสด็จมาประสูติในโลกนี้เพื่อช่วยเราทั้งหลายให้หลุดพ้นจากความบาปเราควรตอบสนองต่อพระเจ้าด้วยท่าทีของอาโรนนะคะที่ ขอการอภัยความผิดบาปให้ชีวิตบริสุทธิ์และถวายเกียรติแด่พระเจ้าสูงสุด ถ้าหากชีวิตของเราไม่บริสุทธิ์ยังไม่ได้สารภาพความผิดบาปของเราไม่ได้ดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์การรับใช้ของเราไม่สามารถถวายเกียรติแด่พระเจ้าพระองค์ก็ไม่สามารถอวยพรงานของเราได้ ดังนั้นเราก็ไม่สามารถช่วยคนอื่นที่จะนำเขา จากความพินาศมาถึงพระเจ้าได้ พี่น้องคะวันนี้พระสิริของพระเจ้านะคะ ทรงประทับอยู่ในร่างกายของเราประชากรของพระองค์ ในพระธรรม1โครินธ์บทที่6ข้อที่19ถึง20ได้กล่าวอย่างนี้ว่าท่านรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าร่างกายของท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงสถิตในท่านผู้ซึ่งผู้ท่านได้รับจากพระเจ้าและท่านทั้งหลายไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเองเพราะว่าพระเจ้าทรงซื้อท่านไว้แล้วด้วยราคาสูงฉะนั้นจงถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของพวกท่านเถิดดังนั้นพี่น้องคะขอให้ทุกวันของเราที่จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าจนเนื้อเต้นนะคะนั่นก็คือการที่เราจะมีทั้งความยำเกรงพระเจ้าและมีความชื่นชมยินดีที่พระองค์ทรงอยู่ใกล้เราและก็เชื่อฟังทำตามน้ำพระทัยของพระองค์อยู่เสมอเพื่อให้พระสิริของพระเจ้านั้นปรากฏชัดแจ้งในชีวิตของเรานะคะพี่น้องและในทุกวันนะคะเราจำเป็นจะต้องใช้เวลากับพระเจ้าเพื่อรับกำลังจากพระองค์รับกำลังฝ่ายจิตวิญญาณเราสามารถที่จะให้พระคำของพระองค์นั้นขัดเกลาและนำในชีวิตของเราเพื่อเราจะได้รู้ว่าสิ่งใดเป็นสิ่งที่ชอบต่อน้ำพระทัยของพระเจ้าและสิ่งใดที่พระองค์ไม่ได้พอพระทัยนะคะและเพื่อที่จะให้พระสิริของพระเจ้านั้นปรากฏชัดแจ้งในชีวิตของเราและสำแดงความรักของพระเจ้าต่อผู้คนอีกมากมายนะคะขอพระเจ้าเป็นกำลังให้กับพี่น้องและเสริมกำลังพี่น้องตลอดทั้งวันนะคะขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ